ถ่ายคลิปก่อน เพราะว่าคัน
สวัสดีคร
คนติดตามครบัพันมันก็สิไลฟ์สดได้
บ อันยอง
แน่นอนนะคะพี่ผม
ตอนนี้กำลังนั่ง
ไลฟ์บ่อยๆลูกไลฟ์แล้วสองชั่วโมงเองค่ะ
ไลฟ์สดนะครับผม นะฮะในช่องของ
ของหนูก็น่าจะยังไม่ครบค่ะหลังบ้านแต่ว่าอันนี้ครบแล้ว
น้องกุ๊กสกายอยู่ข้างพี่บอยครับ เอา
อยากให้น้องฟิล์มถ่ายยูทูบลงช่องแดงเยอะ
เอาไฟไฟไฟ ไฟ
นี่ครับแม่
ครับไฟ
ๆฟิล์มชื่อหยังล่ะลูกน้องฟิล์มชื่อชื่อช่องว่า ฟิล์มพิพัฒน์พลลำเพลิน Official ค่ะ
นี่ครับ มีน้องฟิล์มด้วยนะครับแล้วก็มีน้องกุ๊กไก่ด้วยนะครับผม
ซื้อยากกันจักหน่อยพอพานอยากจะหลายจักหน่อย
กุ๊กไก่วันนี้ปักหมุดต้องพิมพ์ก่อน
ตอนนี้ห้อง มาเซาห้อง อยู่
เป็น
แถวแถวไหนอะ
ขอบคุณมากครับ
น้องฟิล์มแม่ก็ติดตามให้แล้ว
อ่า บางบ่อ
อ่ะ
แม่นบ่
แถวบางบอนครับผมว่าเย็นนี้เราเจอกันที่ตลาด
จริงเราก็ติดตามจากคลิปแรกที่ไปหาน้องอุ้ยขอบคุณมากๆนะคะแต่ว่าคลิปนั้นหนูมันเป็นคลิปสั้นแค่หนึ่งหนึ่งนาทีสามสิบสามวิ
รวยทรัพย์นะครับผมสมุทรปราการนั่นเอง นะฮะฝากติดตามด้วยก็แล้วกันครับผมนะฮะทีมงาน
ถ้าไปต่างจังหวัด
นิวเจนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวงหนึ่งนะครับผมมื้อนี้อาจจะมาบ่ครบนะครับเพราะว่า
ห้าหกโมงเย็นถ่ายคลิป สาวหลังเวทีจะเขียนลำเพลินไม่หน่อยบ่
บางคนเพิ่นก็พักผ่อนอยู่
เฮ้ยต้องไปเบิ่งเนาะเห็นเพิ่นถ่ายแบบว่าติดอยู่สากแหมแม่หน่อยบ่จูแม่หน่อยเขียนโน่นนี่จั่ง
อันไหน
โอ้
ซี้นะแล้วเขาก็ไปถ่าย
อ๋อ
เปิดช่องมีอะไรไหมทุกคนก็ว่ารู้จักแม่
เนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ออก
เปิดคลิปแล้วก็เฮ็ดให้เนาะ
เดินสายทำการแสดงอยู่อ่าบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
เดี๋ยวสิหาเวลาไปถ่ายกับนางอยู่นี่
ขอบคุณมากค่ะ กำลังใจน้องกุ๊กไก่ขอบคุณค่ะติดตามน้องฟิล์มเปิดรับ
บ่ค่อยได้ถ่ายกับนาง ขอบคุณมากครับ ส่วนมากถ่ายกับนางน่ะจะเป็นคลิปสั้นแหมจะถ่ายคลิปสั้นในลงในบ้านฟ้าบ้านดำไปซั้นแหมบ่ค่อยสิแบบ
เปิดฟิล์มปอกดติดตามให้แล้ว
อัน ขอบคุณมากครับ
พ่อแม่แม่ทางใดอยากเห็น
ขอบคุณทุกกำลังใจที่นะครับกำลังเดินทางเข้ามานะครับผม
ไม่บอกให้ปักหมุดช่องฟิล์มอะไรตอนไหน
ติดตามให้แล้วเด้อเหลือ
หนูไม่ค่อยหนูไม่ค่อยปักหมุดนะคะ
น้องเอ็มชื่อช่องหยังว่าซั่นน้องเอ็มออกขึ้นบอกเพิ่นแหน่
น้องสิไป
นะครับ
สิไปถ่ายขอบคุณมากครับ
อืมติดตาม ชื่อช่องหยังว่าซั่น
อ๋อ
ของ
ชื่อ
สุทธิพงษ์ลำเพลิน Official ค่ะแม่แม่
สุทธิพงษ์ลำเพลิน Official ครับ
ของพี่เอ็มสุทธิพงษ์ค่ะ
ภาษาไทยครับผม
ติดตามให้แล้วนะเห็นบอกคนติดตามให้หลายเลย
น้องใส่แว่นชื่ออะไรครับว่าซั่น
ลงช่อง
ครับ
ชื่อเอ็ม
แดงด้วย
<laughs> ชื่อเอ็มครับฉายาเอ็มร้อยครับผม
หนูบ่ค่อยปักหมุดค่ะ แต่ว่าคันมีพ่อแม่แม่เพิ่นอยากให้กำลังใจเพิ่นก็สิเม้นมาหนูจั่งสิพิมพ์ลงในคอมเมนต์เอาค่ะ ยังยังบ่ได้ปักหมุด
นะครับ ตอนนี้ก็นะฮะอยู่นำกัน
บ่ค่อยปักหมุดปานใดค่ะ
เช่าห้องอยู่นำกันครับผม
ไทย ไทยไทม์
เพราะว่าบางที
ช่วงก่อนที่
นิว
ก็
ทำการแสดงในช่วงเย็นนี้นะครับผม
ก็แค่อยากมาไลฟ์คุยกับพ่อแม่แม่แล้วก็ทักทายมาให้สม่ำเสมอค่ะ
จะได้ก็ติดตามกันเนี่ยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
แต่ว่าคันเพิ่นอยากให้กำลังใจหนูจั่งสิพิมพ์เอา อาชีพหมอลำก็เหมือนได้แค่ได้เห็นแม่นค่ะอาชีพก็เห็นคือเราได้ไปสถานที่ต่างๆใหม่ๆ
ช่องนะครับสุทธิพงษ์ลำเพลิน Official นะครับเพื่อที่จะติดตาม ความเคลื่อนไหวของทีมงานนิวเจนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม
น้องฟิล์มแม่ติดตามให้แล้วเด้อลูก
นะ
ขอบคุณมากครับแม่
สำหรับวันนี้ก็นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะ
นั่นเห็นบ่แม่บ่ติดตามให้
ขอไปเบิ่งก่อนว่าคนขึ้นจักคนแล้ว
ครับผม บ๊ายบาย
ฝากช่อง